ส่วนอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยเติมเต็มอารมณ์ให้ดีต้องนี่เลยอาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ ไปดูกันว่าก่อนจะให้สัมภาษณ์ทุกครั้ง มาช่าจะต้องทำอะไรก่อน
หน้าพี่สวยยังอ่ะหน้าพี่สวยยังอ่ะ ทุกอย่างได้หมดถ้าหน้าพี่สวยทุกอย่างได้หมดถ้าหน้าพี่สวย
และในระหว่างที่กำลังสัมภาษณ์อยู่ ทีมงานก็ปิดไฟในสตูดิโอทำเอามาช่าของขึ้น
เป็นชุดที่แบบว่าพี่เขาเอามาให้ใส่ในวันนี้เป็นงาน อ้าวอะไรกันล่ะ อ้าวพี่ก็ไม่สวยแล้วสิพี่ก็ไม่สวยแล้วสิ น้องโทรให้พี่อีก5 นาทีก็ไม่ได้เลยเหรอ
ช่างภาพเลยต้องเปิดไฟหน้ากล้องเขาช่วย
ไหนหันไม่ดูดิไหนหันไม่ดูดิ แต่มันมืดลงไปนิดนึงอ่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าและเครื่องประดับจาก iDress มาเรียมและ Make My Day พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
โพลีพลัสจัดให้